คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโร่นะวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงประจำเดือน กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ของชาวลัคนาราศี กุม กุมหรือเปล่านะ วันนี้ โอเค กุมนะ ชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมนะ มาดูกันว่าในเดือนกันยายนนะ ในเดือนกันยายนนั้นนะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างในเดือนนี้นะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมนะอ่ะเริ่มต้นกันเลยดีกว่า ชาวราศีกุมในเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ใบแรกมาเลย โอ้โห Four of Swords เป็นไปได้ว่าในเดือนกันยายนนะ อาจจะมีโอกาสได้พักผ่อนบ้างละนะ หลังจากที่ทำงานเหนื่อยล้ามาเหลือเกิน อาจจะมีจังหวะ หรือคุณอาจจะหาจังหวะให้ตัวเองได้พักผ่อนบ้างนะ ในเรื่องของสุขภาพระวังในเรื่องของการพักผ่อนน้อยนี่แหละ มันเหมือนว่าคุณทำงานหามรุ่งหามค่ำมาโดยตลอดนะ ในช่วงนี้ในเดือนกันยายนอาจจะมีเวลาให้พัก หายใจหายคอบ้าง อืม อาจจะมีเวลาแบบนั้นบ้างแล้วเนาะ ต่อมาค่ะ Seven of Swords ในเรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินนะ มันเหมือนกับว่าอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้าง แต่คุณเอาตัวรอดได้นะ เออ คุณจะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ แล้วคุณก็เอาตัวรอดได้ ผ่านไปได้ทุกเดือนแหละ ไม่ต้องห่วงนะคะ เออ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะ มันเหมือนกับช่วงเวลานี้คุณน่าจะได้เจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆนะ หรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเปลี่ยนงานย้ายงานจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆแล้วได้ไปเจอสิ่งใหม่ๆ เจอคนใหม่ๆ เจอสังคมใหม่ๆ เป็นไปได้เหมือนกันนะ ในเรื่องของความมั่นคงของชีวิตต้องบอกว่าในช่วงเวลานี้คุณมีโอกาสที่จะมั่นคงมากๆจากศักยภาพความสามารถของคุณหรือว่าความตั้งใจของคุณนี่แหละ จะทำให้คุณมีความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิตเนาะ ต่อมาค่ะ ในเรื่องของ เอ่อ การงานดูเหมือนกับว่าคุณอาจจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้เริ่มอะไรใหม่ๆ หรือได้ทำอะไรใหม่ๆ เหมือนจะได้คิดโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือมีโปรเจกต์ใหม่ๆ มีอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นในความรู้สึกของคุณเนาะ หรืออาจจะเป็นงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ อะไรที่ plan plan ไว้ อาจจะได้ลงมือทำนะ ปัญหาอุปสรรคมีไหม มันเหมือนกับว่าปัญหาอุปสรรคก็คือเรื่องของการทำงานทำหาเงินนี่แหละนะ มันก็เลยทำให้คุณพยายามที่จะหาเงินหาทองอยู่ตอนนี้นะ มันอาจจะมีอะไรติดๆขัดๆบ้างนะ แต่คุณก็ขยันนะ ยิ่งทำยิ่งมี เพราะฉะนั้นแล้วทำให้เต็มที่นะ เดี๋ยวมันผ่านไปได้แน่นอน อ่ะ ต่อมาค่ะในเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักเป็นอย่างไรบ้างช่วงเวลานี้ โอ้โห ต้องบอกเลยคนโสดเนี่ยมีโอกาสเหลือเกินว่าจะเนื้อหอมนะ อาจจะมีคนมาให้ความสนใจ ส่วนคนสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยว่า เนื้อคุณก็หอมนะมันเหมือนกับว่าจะอาจจะมีคนมาสนใจคุณมากกว่ามากกว่าที่คุณจะรู้ตัวนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงเวลานี้อาจจะไม่ได้หวานกันมากแต่ก็สบายอกสบายใจมันเหมือนกับว่าเป็นความรักที่สบายใจเนาะเออเป็นความรักที่ไม่สบายใจส่วนคนที่สถานะการคลุมเครืออย่างที่บอกไปเนื้อหอมเหมือนกันอาจจะมีคนมาชื่นชอบคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันนะต่อมาค่ะ ในเรื่องของครอบครัวมันเหมือนกับว่า อาจจะมี อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างเหมือนกันเนาะเกี่ยวกับครอบครัวหรือเป็นไปได้ว่าคุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวแบบพ้นวิกฤตบางอย่างนะอาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองก็ได้นะแต่ว่าต้องบอกเลยคุณทำได้นะคุณทำได้นะหรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้มรดกได้เงินตกทอดได้เงินตกเบิกได้เงินอะไรที่ไม่คิดว่าจะได้ก็ได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะเอออาจจะทำให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข สุขสบายกันทั้งครอบครัวก็เป็นไปได้เหมือนกันนะอ่าต่อมาค่ะในเรื่องของ ที่พึ่งที่พึ่งสำคัญของคุณมันเหมือนกับว่าคนแวดล้อมของคุณนี่แหละคือที่พึ่งพึ่งสำคัญมันเหมือนว่าเขาช่วยเหลือสนับสนุน support สนับสนุนให้ความสำเร็จของคุณมันเป็นไปถึง เป็นไปดังหวังเป็นไปดังฝันเป็นไปตามเป้าหมายเออมันเหมือนคุณตั้งใจตั้งใจจริงนะแล้วก็มีคนรอบข้างดีหรือมีกัลยาณมิตรที่ดีนี่แหละเออมันก็เลยทำให้คุณน่ะ ได้ประสบความสำเร็จหรือเป็นไปได้ว่าพอคุณเปลี่ยนสังคมใหม่ๆได้รู้จักคนใหม่ๆมีคนที่มี มีความมั่นคงมากขึ้นเป็นที่พึ่งได้มากขึ้นมันก็เลยทำให้คุณมีโอกาสที่จะสำเร็จมากขึ้นในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรต้องบอกเลยมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นไปได้ว่าบางคนคิดจะย้ายงานเปลี่ยนงานหรือว่า มอง กำลังสงสัยว่าจะได้เปลี่ยนงานย้ายงานไหมมีโอกาสมากๆนะในเดือนกันยายนมีโอกาสที่คุณจะได้เปลี่ยนงานย้ายงานหรือย้ายบ้านโยกย้ายเปลี่ยนยะเปลี่ยนเปลี่ยนโต๊ะเปลี่ยนที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยมีการโยกย้ายแน่ๆเกิดขึ้นกับคุณเนาะอ่ะต่อมาค่ะในเรื่องของโชคลาภมีไหมโชคลาภโอ้โห ชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมต้องบอกเลยโชคลาภนำมานะมีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีโอกาสมากๆจะมีโชคมีลาภถ้าเสี่ยงโชคในเดือนกันยายนก็มีโอกาสนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมนะสุดท้ายค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมนะโดยภาพรวมมีอะไรที่ต้องระวังไหมระวังเรื่องคำพูดค่ะเนาะในเรื่องของคำพูดระวังมากๆเลยมันเหมือนกับคุณต้องอยู่กับคนหมู่มากนะหรืออยู่กับคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองสูงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าพูดดีส่งผลดีถ้าพูดไม่ดีอะไรที่จะคิดว่าจะราบรื่นมันจะไม่ราบรื่นเลยเพราะฉะนั้นแล้วพูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้ปกป้องตัวคุณเองแล้วก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นแล้วก็ผลส่งผลไปในทิศทางที่ดีด้วยในการทำงานหรือว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยความรักก็เช่นกันเนาะเพราะฉะนั้นแล้วพูดดีทำดีเข้าไว้แล้วทุกอย่างมันจะดีมากๆเลยอีกอย่างหนึ่งต้องบอกว่า ชาวกุมเนาะชาวกุมนะช่วงเวลานี้มันมีอะไรดีๆรออยู่นะเพียงแต่ว่า ถ้าเราพูดสิ่งดีๆดึงดูดความโชคดีมาให้ตัวเองความโชคดีก็จะยิ่งเข้ามาหาคุณเร็วขึ้นเนาะโอเคค่ะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะหวังว่าจะสร้างพลังกำลังใจดีๆเป็นแนวทางเป็น guideline ในการใช้ชีวิตให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อยติดตรงไหนก็ทักมาคุยกับแม่หมอได้ตลอดเลยนะ ทักมาในไหนใน ไลน์ Official นะคะจะมีใน description มี ไลน์ Official อยู่นะก็ทักมานะมาจองคิวกันได้นะใครอยากดูส่วนตัวแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะในทุกๆช่องทางเลยทุกๆทุกทุกช่องทางเลย อืมลิ้นพันกันเออ ถือว่าเป็นกำกำลังใจนะเป็นค่าครูให้กับแม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย